สวัสดีครับก็จะมาทำคลิปเล่นๆกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไปนอนป่วยจากการผ่าตัดซะหลายวันเลยทีเดียวนะครับร่างกายก็เริ่มดีขึ้นก็ก็รู้สึกว่าจะกลัวว่าจะลืมนะครับเพลงเก่าๆที่ไม่ได้เล่นมานานละนิ้วเน้วแข็ง no หมด คงจำได้นะครับเพลงนี้อินโทรขึ้นอย่างนี้ก็คือเช็คมีฮมคันทรีโรสคอร์ดก็จะมีคอร์ด A คอร์ด A คอร์ด F ชาร์ปไหมเนี่ยมีคอร์ดคอร์ด E คอร์ด D ีถ้าขับมา A คันที่โลกแต่มันอางนี้ครับไปฟังกันเลยครับใช้ b r ล็ k i n g ง a c k ช่วยหน่อยนะครับ Almost everywhere which were children Who reached mountains, trying to Life was so tight, older than the tree Jungle than the mountains, growing like a beast Can't you all I hear her word in the morning how she calls me The lady only must be on my home far away And down in down the roads I get a feeling That I should be home yesterday Yesterday Can't you ไปนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ